โอ้ย โดนโดนโดน โดน นี่ เป็นปลาช่อนนะครับสายอ้วนๆเลย นี่ กัดเต่าฮับนะครับ นี่ได้เรื่องเลยครับ ก็ตียัดเข้าช่องไปเรื่อยๆนะครับนี่ เต่าฮับ เต่าฮับ สีส้ม เต็มปากอายะ นี่ครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมเต่าฮับ ก็สภาพหมายตรงนี้ก็เป็นนานะครับเนี่ยตีตามที่มันมีตอซังข้าวนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเต่าฮับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผมสุดยอดมาก ไป